สวัสดีครับนานาครับ วันนี้ช่าง Khuha นะครับ ปืนยิงปลาบางสะพุงนะครับ เย็นวันนี้จะไปดำน้ำยิงปลาครับ ออกหมายนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นฉมวกนะครับ ปืนดำยิงนะครับ ที่ผมใช้อยู่นี้เป็นระยะนะครับ 85 เซนครับ จากตรงนี้มาถึง ท้ายตรงนี้นะครับ 85 นะครับ ช่วงดึงยางก็ประมาณนี้ครับ ใส่แค่2คู่ครับดำตอนกลางคืนนะครับปลานิลไซส์โลนะครับ ไซส์โลไซส์2โลนะครับกับปลาชะโดปลาช่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอปลาอะไรเนาะ แต่ละวันที่ออกหมายไปนะครับ ทำขึ้นมาใหม่นะครับกระบอกนี้เป็นไม้สักนะครับ สนใจก็สั่งทำได้นะครับชุดนี้นะครับเขาเรียกว่าไกโยงครับนะ ไกโยงนะครับนี่มี safe ด้วยก่อนขึ้นยางนะครับ กระบอกนี้ 2,000 นะครับเริ่มต้น 2,000 บาทนะครับเป็นไกโยงนะครับนี่ครับ ใส่นะครับนี่เชือกมาพันรอบลูกดอกนี่คือ จะกอดลูกดอกไว้นะครับเนี่ยไม่ให้ถ้าไม่มีเชือกอย่างนี้เวลาโดนกิ่งไม้มันก็จะขยับนะครับอันนี้คือกอด ลูกดอกไว้นะครับ ผมทำแบบบ้านๆนะครับ ทำได้ใช้งานนะครับใช้งานได้จริงนะ ขึ้นเซฟอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือสำคัญนะครับหน้ากากครับ ของผมใช้แปซิฟิกครับผม น่าจะ5 ปีแล้วนะครับ 4-5 ปีแล้วนี่แปซิฟิกนะครับ ของอาจารย์เอกลพบุรีนะครับสมัยนั้นผมฝึกดำใหม่ๆเนาะ ถุงมือก็ขาดไม่ได้ครับแกลลอนนี่สำคัญครับ เอาไว้ พักเหนื่อยนะครับเวลาน้ำลึกนะครับ สายนี้เป็นสายระดับน้ำนะครับ ผม ตอนแรกทำไว้5 เมตรนะครับตอนนี้น้ำมันลด เอาแค่3 เมตรนะครับ วันนี้น้ำลึกไม่เกิน3 เมตร4 เมตรนะครับ ตอนนี้ คล้องไว้กับปืนนะครับนี่ เวลาดำน้ำลึกยิงปลาใหญ่ก็ จะหมดใจแล้วก็จะหมดลมแล้วก็ขึ้นมานะครับตามสายนี่มาเลย ดึงสายขึ้นมาก็มานอนใส่แกลลอนนะครับนี่ชุดผมครับ เวทสูตร5 ปีที่แล้วครับ นี่เลย สุดยอดไหมครับนะ นี่ใช้ได้นะครับไม่ใส่เข็มขัดนี้ดำไม่ลงนะครับ ขนาดผุๆพังๆนะครับ นี่ครับ ตะกัวเดี๋ยวตะกัวมาให้ดูนะครับ นี่เป็น ตะกั่วถ่วง ส่งตัวนะครับ ให้ดำน้ำลงง่ายๆนะครับ สำหรับช่างนี้น้ำหนัก65กิโลครับ ใช้อยู่4ก้อนครับ4ก้อนนี้ก้อนละกิโลนะครับ5 ปีที่แล้วนี่ก้อนละกิโลอยู่นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าก้อนหนึ่งเขาทำมากี่กิโลนะ ถ้าเขาใส่ประมาณนี้ นี่ครับ สุดยอดเลย ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ออกหมายกัน ท่านใดออกหมายก็มันหมานครับเย็นนี้นะครับสำหรับสายล่าตอนกลางคืนนะครับ สำหรับปืนยิงปลานะครับแบบจับท้ายธรรมดานะไม่มี ไกโยงนะครับ เริ่มต้น 1,500 ครับผมรวมส่งนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ 60 70 เซน 80 เซนนะครับตามสั่งครับ โอเคครับผม มันหมานครับสวัสดีครับ